สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Network ด้วยตัวเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับ เราจะทำความรู้จักกับ OSI Model นะครับ Open System Interconnect นะครับใน layer ที่ ห้า ครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ OSI Model นะครับหรือว่าข้อกำหนดในการที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์นั้น สามารถที่จะทำการสื่อสารหรือว่าส่งข้อมูลนะครับ ระหว่างฝั่งที่ทำการส่งและฝั่งที่ทำการรับข้อมูลนะครับ ซึ่งก็จะมีองค์กรที่เข้ามาควบคุมนะครับ และทำการแบ่ง layer นะครับในการที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์นั้นติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการสร้างมาตรฐานนะครับในเรื่องของ network เพื่อที่ให้คอมพิวเตอร์เครือข่ายต่างๆทั่วโลกสามารถที่จะใช้มาตรฐานเดียวกันในการสื่อสารข้อมูลกันได้นั่นเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับ layer ที่ ห้า หรือว่า Session Layer เรามีการเรียนรู้นะครับในกระบวนการของ OSI Model นะครับ ซึ่งก็จะมีการแบ่งรูปแบบนะครับของการติดต่อสื่อสารคอมพิวเตอร์นะครับออกเป็น เจ็ด layer นะครับ เรามีการเรียนรู้ Physical Layer Data Link Layer Network Transport ในขั้นตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักว่า Session Layer นะครับทำงานอย่างไรนะครับ ครับในการติดต่อสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องนะครับ ในส่วนของ OSI Model นะครับ โดยที่จะต้องติดต่อผ่านทางสื่อกลางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณนะครับ LAN card อุปกรณ์ Network ไม่ว่าจะเป็น Switch Hub Router นะครับ จะมีชั้นสื่อสารชั้นหนึ่งครับ ที่อยู่ใน layer ที่ ห้า หรือว่า Session Layer นะครับ ซึ่งรูปแบบก็จะเป็นเกตในลักษณะของ Data นะครับ Session Layer ก็ทำหน้าที่ควบคุมจังหวะครับในการรับส่งข้อมูลของคอมพิวเตอร์นะครับทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เป็นผู้ส่งและฝั่งที่เป็นผู้รับนะครับ สามารถที่จะรับส่งแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ให้มีความสอดคล้องหรือว่าการ synchronization กัน มีการกำหนดวิธีการนะครับในการรับส่งข้อมูลนะครับ เช่นอาจจะเป็นการสลับกันส่งในลักษณะของ half duplex นะครับ อีกฝั่งหนึ่งส่งอีกฝั่งหนึ่งรับ หรืออาจจะทำการรับส่งข้อมูลพร้อมกันทั้งสองด้านหรือ full duplex ข้อมูลที่รับส่งกันใน layer ที่ ห้า ครับ จะอยู่ในรูปแบบของ dialog หรือว่าเป็นประโยคสนทนาโต้ตอบนะครับ ระหว่างด้านรับและด้านส่งข้อมูล เช่นนะครับ เมื่อได้รับข้อมูลส่วนแรกจากผู้ส่งนะครับ ก็จะมีการตอบกลับให้ผู้ส่งว่าได้รับข้อมูลส่วนแรกแล้ว และพร้อมที่จะรับข้อมูลส่วนถัดไป ซึ่งก็คล้ายกับการสนทนาโต้ตอบระหว่างผู้รับและผู้ส่งนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำความรู้จักกับ layer ที่ หก หรือว่า Presentation Layer นะครับ ในส่วนของการศึกษาพื้นฐานของ OSI Model ครับ ขอบคุณครับ